โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง
อ่าฮัลโหลสวัสดีครับ
Open Chat นะสวัสดีครับ
กลับมาพบกับช่อง PERT's Lab Channel นะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอันดีที่ผมจะกาชาพรเนาะ กิจกรรมพรถึงเมื่อไหร่นะ กลางเดือนวะ เนี่ย limited time เนี่ย มันจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ติดพร ถ้าไปเกิดได้ ห้า ดาว สกอร์ผมมีอยู่ สามร้อยยี่สิบหก เนาะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม แต่น่าคิดว่าน่าจะได้นะ เออ ทีนี้ตัว ตัว ตัวที่ผมเลือก สาม ตัวตอนเนี้ย ผมจะเลือกเป็น เอ่อ ด้วงน้ำ อ่ะ Silver Fang ผมยังไม่เอาเวกสิบห้า เนาะ เหตุผลง่ายๆมีแค่นั้น เพราะว่าต้องใช้ Silver Fang ในการ เคาน์เตอร์ฟิตไฟเนาะ แล้วก็ออเบียไฟผมขาดหนึ่งตัวที่จะสามารถรีเอาเดวิลมอนจากออไฟออกมาได้ทั้งหมด แล้วผมจะเอาเดวิลทั้งหมดอะมาใส่ให้ด้วงน้ำ เออ ซึ่งด้วงน้ำผมยังไม่ได้ awake เออ เพราะแล้วผมแต่ผมจะทำด้วงน้ำขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ทั้งที่ผมมีด้วงแสงด้วยนะ แต่ต้องบอกว่าด้วงน้ำเป็นตัวเดียวในเกมที่ตอนนี้ใช้เรียกว่าเคาน์เตอร์ได้หลายๆตัว ทีมที่ใช้แอสสองตัวในการจู่โจมคือปิดเกมเร็วอะด้วงน้ำจะเป็นตัวชะลอเกมได้ดีมาก แล้วทำให้เกมพลิกได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นอเราตัวผมเล่นอเบีย แล้วผมเจอคนพลิกเคียวลมกับ เอ่อเคียวลมกับลุงซิลเวอร์แฟงใหม่อย่างเงี้ย มันวิ่งมายังไงออเบียก็ตาย แต่ถ้ามีด้วงน้ำอ่ะ มันจะติดอมตะ แล้วผมจะไม่ตาย เออ เพราะฉะนั้นผมเลยจะทำด้วงน้ำขึ้นมา เคาน์เตอร์ได้ทั้งได้หลายตัวนะ แอด พวกทีมแอดทั้งหมดด้วงน้ำสามารถเคาน์เตอร์ได้ เพราะว่าแอดมันบาง เราสามารถมีเวลาในการหายใจแล้วก็ฆ่าแอดเขาได้ แล้วก็เคาน์เตอร์ฟิตไฟ ฟิตไฟมันปิด มันแปะเหม่อลอยแล้วคือปิด passive เราถูกปะ แต่ว่า passive ของด้วงน้ำจะทำให้เรามีอมตะขึ้นมาเอง เออ เพราะฉะนั้นผมเลยจะทำด้วงน้ำขึ้นมา นั่นคือเหตุผลทั้งหมด save โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราตามหลักสูตรเลยฮะ ใส่ด้วงแสงหนึ่งตัว อยู่ที่เมืองนี้เมืองหลวงนะฮะ แล้วก็ไป Channel ห้า วิ่งตามเทพกาชา เทพกาชาเขาว่าอย่างนั้นยืนอยู่ตรงเงาด้วย เออ ก็เกลือตามพี่เขาไปนั่นแหละ <laughs> เปิดมากี่ทีก็เกลือตามพี่เขาไปนะ โอเค แต่สูตรส่วนตัว สูตรส่วนตัว ขอเกลือเยอะๆนะลูก เกลือหนึ่ง เกลือสอง เกลือสาม เกลือสี่ เกลือห้า เกลือหก อีกทีนึงนะ อ่ะ เกลือเจ็ด เกลือเจ็ดทีนะ มาไหมอ่ะ อุ้ย สูตรนี้เด็ดปะละ สูตรนี้เด็ดปะละ เออ เห็นว่าเสียสกอร์ส้มแค่สิบใบนะฮะ ได้เลยฮะ สกอร์ขาวหมดก่อนเลยวะ อ่ะ เกลือหนึ่ง คือคำว่าเกลือคือไม่มีสี่ดาวนะ นี่เกลือสอง นี่เกลือสาม นี่เกลือสี่ นี่เกลือห้า อุ้ยพอพอ เดี๋ยวสกอร์หมด เอ้ย อ่ะ ดูกัน หก เจ็ด มาเลยป่ะ อ้าว เฮ้ย หน้าแตกแล้วกูสิบแล้ว เฮ้ย อย่างเงียบดิ ฟ้าม่วงอะเฮ้ย ฟ้าม่วง ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ม่วงอีก หน้าแตกว่ะกู <laughs> ยัง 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 กิโลละ กิโลละ ไหนไหน สี่ห้าดาวดิ เปี้ยง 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 เปี้ยอ่ามา โถเอ้ยนึกว่าจะไม่มาให้กูซะแล้วคือผมขาดอีกหนึ่งตัวนะ ออเบีย ออเบีย มา หนึ่งที เกลือหนึ่ง ไม่เกลือครับ ไม่เกลือ เกลือหนึ่ง เกลือสอง เกลือสาม เกลือสี่ โอ้ เกลือหนึ่ง เกลือสอง เกลือสาม เกลือ สี่ อ้าว สกอร์หมด ชิปละ มาเกลือที่นี้ได้ไหม ยังไงไอ้สกอร์ธาตุก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วอะนะ อ่ะ เกลือห้า เกลือหก อันนี้ไม่เกลือคือได้ห้าดาวนะ เจ็ด ไป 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 สกอร์เหลือง พร พรสุดท้ายมันต้องมาแล้ว พรสุดท้ายมันต้องมาแล้ว ให้ผมเหลือไปกดตัว collab เถอะ ยังไม่ได้กด collab เลย ไม่อะยังไม่มาอีกเหรอ ตัวสุดท้ายแล้วเพื่อน ขอแค่สามตัวเอง ไม่ได้ขอเยอะเลยคลิปเนี้ยเอ๊ะโอ้ยฟ้าม่วงอยู่ไหนวะเนี่ย ฟ้าม่วงดิเพื่อน วันนี้ พี เอ็ม เยอะปะเอ้ย ไม่มาอีกอะ ไม่มาอีกอะ อย่าเล่นตัวเยอะดิ เออ สองตัวปะล่ะ ตัวเดียว ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้น เฮ้ย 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 สองตัว ฮะ เอ๊ะ เมื่อกี้ที่พายุมันทิ่มลงมามันมีสองตัวเหรอ ผมกดข้ามเร็วไปเหรอ อ๋อ ก็ดีดีครับ จาก สามร้อยสิบเนาะ สามร้อยเท่าไหร่วะลืมอีกแล้ว กดไปร้อย สองร้อยอะ กดไปสองร้อย แล้วก็ไอ้สี่ถึงห้าดาวเมื่อกี้น่าจะ ห้าทีปะ ห้าหกที สี่ห้าหก ประมาณนั้นอะ โอเค ก็ตามนั้นนะครับ เทคนิคนี้ ไม่ได้กักนะครับ ผมจะกด scroll ขาวให้ได้เกลือประมาณเจ็ดครั้งก่อน ห้าครั้งถึงเจ็ดครั้ง แล้วผมค่อยมากด scroll หรือ scroll ส้มนะ เออ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เอ พรหมดแล้วใช่ป่ะ โอ้ยยังรีได้อีกทีหนึ่งเหรอ ยังรีได้อีกทีหนึ่ง แต่ผมยังไม่ได้คิดว่าผมจะกดอะไรดิ อ๋อ รี แล้วก็ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ลืม อันนี้ อันนี้คือไม่รู้ตัวนะว่ามันกดได้อีกทีหนึ่งอะ ด้วงน้ำ แล้วผมจะกดอะไรอีกตัวหนึ่งวะ เออ แล้วผมจะกดอะไรอีกตัวหนึ่งวะ แป๊บนะ ขอไปนั่งคิดก่อน อ่ะ คิดละ โอเค ตัวสุดท้ายที่ผมจะเลือกนะ ผมจะเอาแวมลมแล้วกัน คือแวมลมผมเอาเวเก้าอยู่ แล้วก็ไม่รู้จะว่าจะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะปั้นอะไรวะตอนนี้ เออ คือผมคิดอยู่ว่าแบบ เออ กดแก้วน้ำมา คือขาด ขาดแก้วน้ำสองตัวเนาะ ก็จะ เอ่อ รีเอาเดวิลมอนออกได้ แต่ว่า อืม คือเด คือเดวิลมอนตอนนี้มันเหลือ สำหรับผมตอนนี้มันเหลือ ผมเหลือทางเลือกคือปั้นคีน้ำเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็ แบบปั้นทั้งด้วง ปั้นทั้งคิเมล่าน้ำ มันก็ดูแบบ เยอะเกินไปเนาะ เออ ให้ผมไปปั้นบีดมองลมอาจจะรู้สึก happy กว่า ตัวเคาน์เตอร์แพนด้าไฟผมก็มีเจนอตแล้ว ก็ปั้นจบแล้ว คือผมก็มีทางเลือกที่ว่าจะแบบเอาเจนอตลง เออ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ช่วยอะไรมากอะ ผมก็เลย คือถ้าเกิดเป็นรอบต้นเดือนมันมีสามรอบอะ กดทีเดียวสามตัวมันได้หกสิบเศษ มันก็โอเคว่าจะไปรีเดไปรีเอาตัวออกเนาะ ไปให้อะตอมิกใช้ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ปะ คือถ้ามันได้เป็นเดวิลมอนออกมาก็ ก็น่าคิดกว่านี้ไง แต่พอมันได้ตั๋ว มันได้ตั๋ว ตั๋วยกน้ำหนักอะที่ไป up skill ของตัว collab วันของตัว collab วัน เอ่อ วัน วันพันแมนอะ มัน คือตัววันพันผม skill เต็มหมดแล้วไง โดยที่ไม่ได้ใช้เดวิลเลยสักตัว ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาเจนอตมาทำไมนะ เออ งั้นก็ อ่ะ ใช้เป็นแวมแล้วกันนะ save ไปเลย มาดูกัน ก็เดี๋ยวถ้าเกิด scroll เหลืองหมดนะ ผมก็จะไปที่ สี่ถึงห้า ดาวแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเอา เอา เอาเกลือ อันนี้ไปก่อน หนึ่ง นี่เกลือนะ มา scroll น้ำต่อ เกลือสอง เกลือสาม เกลือสี่ เกลือห้า ไม่มีเกลือให้ลองเยอะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่มาจริงดิ <laughs> แย่แล้วเพื่อนๆ สกอร์ผมเหลือไม่เยอะนะเฮ้ยไม่ม่วงด้วย หกแล้วนะ นี่ครั้งที่เจ็ด สกอร์เหลือไม่เยอะแล้วเพื่อน เฮ้ย ทำไมลึกจังอ่ะ โอ้ ถ้าเกิดหมดหนึ่งร้อยแล้วยังไม่ได้ เออ สองเส้นนะ สองเส้น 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 เส้นเดียวนะ เออ เส้นเดียว ได้ดวงมา ได้ดวงมา โอเค เหลือเจ็ดสิบหก scroll นะ อ่า scroll ล่อก่อน scroll ล่อก่อน หนึ่ง โอเค ไม่มา ไม่มา สอง สาม สี่ what ห้าดาวมาสองตัว เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว ฮาร์กสอง แย่แล้ว scroll หมดตัวแน่เลยเพื่อน โอ้ ไม่ได้เตรียม scroll มา ไม่นะ ไม่มาจริงเหรอ ขออีกตัวดิ ขออีกตัวดิ เดือดแล้วเนี่ย เออ ใช้เพชรแล้วมา เออ โอเค ขาด ขาดตัวเดียวนะ ขาดตัวเดียวนะ แวม มา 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 สกอร์นี้ต่อมาดู สี่ถึงห้าดาวใช้กี่ใบ เออ สี่ถึงห้าดาวใช้กี่ใบ ใบที่หนึ่งครับ ไม่ใช่ครับ ใบที่สองครับ เปี้ยง นี่มา ใบที่สามครับ สามก็ใบมา ใบที่สี่ครับ ยังไม่มาอีก ใบที่ห้า ปัง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เชี่ย เดี๋ยวก่อนนะ แมวลมมาสองทีปะ มารัวๆเลยนะ นี่มันสกอร์สี่ดาวล้วนปะเนี่ย ฮะ ฮะ นี่มันสกอร์สี่ดาวล้วนหรือเปล่า เอ็งมันสกอร์เก๊เหรอ สกอร์สำเพ็งปะเนี่ย ฮาร์กมาบ่อยจังเลยฮะ ไม่ได้นับแล้วเนี่ยกี่รอบแล้วเนี่ย สิบสี่แล้วป่ะ สิบสาม สิบสี่ ซัมติง ฮะ โอ้ย สกอร์เก๊จัดอ่ะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะ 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 กูใช้เพชรเปิด มาเลย ใช้เพชรเปิดอ่ะ มาเลย ไม่มา เฮ้ย ตัดดวง ตัดดวงไปสิบโล ตัดดวงไปสิบโล ปัง เฮ้ย ไอตัวสุดท้ายจะไม่มาจริงเหรอ ถามจริง เดี๋ยวก่อนนะ มันมีอะไรผิดพลาดป่ะเนี่ย ฮะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันกดแบบไม่มีวี่แววว่าจะมาเลยอะฮะ มันเกิดอะไรขึ้น มันแบบทำไมมัน มันเงียบขนาดนั้นนะอย่าอย่าให้เดือดนะกดสกอร์ห้าดาวเลยนะเว้ย เฮ้ย นี่สิบเท่าไหร่แล้วเนี่ยเพื่อน ผมลืมแล้วอ่ะ ผมไม่ได้นับแล้วอ่ะรู้ผมรู้แค่ว่ามันลึกอ่ะมันลึกจนแบบ มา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 ดูกันมาดูกันว่ามันจะมาที่เท่าไหร่มาดูกัน อ่ะ ยัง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 ไม่มากิฟฟอนกิฟฟอน นะ ยังยังยังจะลึกได้อีกอเมซอน ยังจะลึกได้อีก เกินยี่สิบโลแล้วมั้งเกินยี่สิบโลแล้วมั้ง ต้องเกินแล้วแหละ ฮะ เหลือเก้าสิบเก้าใบครับ เหลือเก้าสิบเก้าใบมันจะไม่มาใช่ตัวเดียวเนี่ยฮะ skip แล้วนะ skip แล้วนะ skip แล้วนะรัวแล้วนะ ฮะเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วตอนนี้เดือดแล้ว ฮะเชี่ยยังไม่มาอีกเหรอยังไม่มาเออ ห้าสิบใบได้ โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ห้าดาวจริงป่ะเนี่ย เฮ้ย ต้องให้เดือด ต้องให้เดือดฮะมันต้องให้เดือดเหรอ ฮะ เฮ้ย มาลุงอเวกได้แล้วไป โถ ต้องให้เดือดก่อนนั่นลมหายใจหมด โอเคลืมเลยเมื่อกี้กดตัวอะไรมาบ้าง <laughs> ด้วงน้ำอยู่ไหนวะเนี่ย ฮะด้วงน้ำอยู่นี่ เอ้ยเดี๋ยวเราทำนายนะไม่ต้องรอไม่ต้องงอน ไม่ต้องน้อยใจนะหนู อ้าว เอเซนต์หมด โอเค โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เซ็ง <laughs> ลึกลึกจัดแต่ยังไม่เซ็งเท่าแสงมืดนะ ไอคลิปแสงมืดห้าสิบใบหกสิบใบนั่นแหละโหเดือดเลย โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกันนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย